สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม Are You Awake นั่นเองนะครับ เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่สงสัยว่า เอ้ย ผมหายไปไหนมาประมาณ เดือนหนึ่งเลยได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือว่า เมื่อ ต้นเดือนเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนอะไร เมษาปะ นั่นแหละครับ ก็คือไปร้องมา ไปร้องที่หมายถึงว่าไปเกณฑ์ทหารมานั่นแหละครับ ก็คือผมได้ไปแดงนะ เป็น ผลัดสองนั่นเอง ก็คือร้องไห้มาเดือนหนึ่งแบบไม่ทำอะไรแล้ว ไม่ได้อัดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ แล้ววันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับเกมที่น่าสนใจเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เกมที่เกี่ยวกับอาการของเราที่นอนไม่หลับครับ ใครหลายๆคนน่าจะเคยเป็นนะ อาจจะแบบมีเรื่องเครียดหรืออะไรเงี้ย พอมันการที่เรานอนไม่หลับแบบบ่อยๆมากๆขึ้นเนี่ย มันก็จะมีอาการ ที่เรียกว่าเห็นภาพหลอน หรือแบบได้ยินเสียงแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับ มารบกวนใจเรา จะทำให้เราสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ หัวเราคิดขึ้นมาเอง และในวันนี้ เราจะไปรับชมเกมที่พร้อมกันเลยครับ จัดไปครับ Control นะครับ การควบคุม WASD เดินปกติ หยิบของ หยิบอะไรเปิดประตูอะไรเงี้ยนะครับ ก็กด E F เปิดไฟฉาย ส่วนในเรื่องคร่าวๆก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือการเรานอนไม่หลับนั่นแหละ เราก็เลยทำให้แบบได้เห็นสิ่งแปลกๆ ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรเงี้ย เราก็เลยแยกไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในหัวเราหรือว่าเป็นเรื่องจริงนั่นแหละครับ โอ้ยฉันหิวมากเลย ไปดูอะไรกินข้างล่างหน่อยดีกว่า สไตล์ภาพแบบที่ ผมชอบโอ้ยทำไมเสียงเท้าดังขนาดนี้วะเนี่ย แต่ที่ไม่ชอบคือทำไมห้องต้องมีแบบมุมมืดๆแบบนี้ด้วยวะ ฟีลเหมือนแบบมีอะไรแอบ อยู่ในมุมมืดอะ อันนี้คอมเราเปิดไว้อยู่นะ ทำงานเหรอหรือเล่นเกมวะ น่าจะทำงานมากกว่า แล้วมองไปด้านนอกมี รถจอดอยู่คันหนึ่งด้วยนะครับ พูดว่าร้าน เอ้ยไม่ใช่ร้าน บ้านเราเนี่ยติดถนนใหญ่ ใช่ไหม ติดถนนแหละ โอเค อุ้ย ทำไมกูกระตุกวะเนี่ย อ๋อ เปิดปิดไฟได้ ปิดนี่คือแบบมืดจัดนะครับ เห็นแต่ จอคอม โอ้โห เหี้ยมืดชิบหายเลย ทำไมคนไปตอนนี้อ่ะ เราต้องหามือถือเหรอ มือถือ เครื่องมือสื่อสารอยู่ไหนอะ ใช่ผมก็จะวางแถวๆนี้แหละ นี่มันคอมไม่ใช่ แล้วห้องมืดขนาดนี้กูจะไปหามือถือได้ยังไงวะ ไว้ในตู้ปะ ไม่น่าจะใช่ เหลือไว้บนที่นอน เอ้า อ๋อ มีอยู่แล้วนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย ไปเดินหาทำไมครับเนี่ยนึกว่าไม่ได้หยิบมา อุ้ยมืดจัดเลยอ่ะเปิดไฟหน่อยเปล่า สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค อุ้ย ตกใจหมด ห้องน้ำบ้านนี้ ได้ครับ เปิดไฟหน่อย โอเค อ๋อ นี่ไง ก็ว่าอยู่ที่อาบน้ำอยู่ไหนอยู่นี่ครับ วิวดีอยู่นะ ได้อยู่นะ กระจกสองอันเลยนะครับ บ้านน่าจะแบบใหญ่อยู่ โอเค เราลงไปด้านล่าง โอ้ เราทำงานอะไรเนี่ย ทำไมมีหุ่นด้วย ยืนแอคกันอยู่3คน 3ตัว 3ตัว ไม่ได้3คน แต่ไม่ขยับได้ ไม่เปิดไฟไม่หน่อยดีกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เปลืองค่าไฟอ่ะ ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องแต่งตัวเหรอ ดูเหมือนจะใช่ น่าจะห้องแต่งตัว ด้านล่างก็มืดไม่แพ้กันเลยว่ะ โอ้ยแต่บ้านใหญ่จริงครับ อุ้ย มันตีบิวกูทำไม มีอะไรปะวะ ภาพไม่ก็มองยาก เกมก็มืดชิบหาย เฮ้ย ประตูหน้าบ้านเหรอ ว้าว อ๋อ เฮีย ผมนึกว่ากระจกตอนแรก โอเค ห้องครัวอยู่ทางไหน น่าจะทางขวา แต่มาดูทางนี้ก่อน มืดไปหมดเลยว่ะคุณผู้ชม อย่างว่าเราน่าจะใกล้นอนแล้วละมั้ง แล้วดันหิวเอ้ย อ้าวไม่มีอะไรกินเหรอ หรือว่าอะไร บ้านใหญ่จริง โอเค หรือว่ามีสปาเกตตี้วะ ในตู้เย็นหรือเปล่า ผมก็อ่านไม่ทันซะด้วย นี่อะไรอ่ะ มีรูปภาพ เนี่ยโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นห้องครัวและทางขวานะมันคือห้องอะไร น่าสงสัย ดูทางขวาก่อนแล้วกัน แต่ทางนู้นน่ะ น่าจะมีอะไร อันนี้ห้องใต้ดินแน่เลย ตามสเต็ป ไม่ใช่ว่ะห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำชั้นล่างบนครับ เฮ้ย ทำไมบ้านแปลกๆวะคุณผู้ชม อันนี้ผมจะเรียกว่าอะไรเป็นห้องหลังบ้านเหรอ ทำไมมีโซนนั่งเล่นสองที่ เออน่าสงสัย บ้านมึงแปลกๆกันนะเนี่ย ออกไปไม่ได้ซะด้วย ก็อยู่คนเดียวในบ้านแบบหลังใหญ่ขนาดนี้เลยวะอันนี้อะไรนะตรงนี้ ไม่มีอะไรกำแพงเฉยๆนี่ประตูนี่ใช่ปะ ทรงคล้ายๆประตูนะครับ หรือว่าเรากินไปแล้วขึ้นไปนอนดีกว่า โอ้ยเฮียกูไม่น่าเปิดประตูดีไปเลยเวรเอ้ย ตกใจหมดแล้วปิดแล้ว ขนลุกเลยเมื่อกี้นึกว่าโดนอะไรแล้วนะครับแต่ยังวะ ประตูก่อน มันจะให้ทำงานต่อแน่เลย นี่หลอกกูสำรวจบ้าน11บวก20เป็นเท่าไหร่ครับผู้ชมครับ รับสมองประลองปัญญา มาตอบว่าอะไรวะเนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ย31โอเค แล้วนี่อะไรอ่ะอุ้ย อ้าวต่ออะไรไปอ่ะ55ลบ18กดเครื่องคิดเลขก่อน ให้คนตกเลขมา ตอบอะไรแบบนี้ไม่ได้ปะ55ลบ18 37ดิวะง่ายจัง เราเป็นใครหรอ ผมว่าผมคือนี่เว้ยเสือสมิง อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะแล้วทำไมใครเคาะประตูตอนนี้วะ เหี้ยโดนเสือสมิงไหมเนี่ย เพื่อนมาบ้านหรือไงหรือภรรยา บอกกูทีดิ เฮ้ยเปิดไฟไปแล้วไม่ใช่หรอ เอาแล้วโดนแล้วกู เสียงเคาะน่าจะมาจากหน้าบ้านนะมั้ง สวิตช์ไฟไปไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ปิดก่อน ชี้ใครปิดไฟกูวะ ข้างล่างข้างล่างคุณผู้ชมโอ้โห แล้วที่ทำมาเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เปิดไฟไปแล้วไม่ใช่หรอ ใครอยู่ไหมครับโจรป่ะครับ ส่งเสียงหน่อยดิ มาไหมครับเปิดชิปอะ ฉันไม่เห็นมีใครเลยอ่ะหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไมประตูกูเปิดกูปิดประตูไว้ก่อน เฮ้ย ออกไปไม่ได้ด้วยเฮียใครแม่ง ติดตลกกับกูละ มึงขึ้นไปทำงานต่ออีกเหรอวะ งานกูคือการคิดเลขเหรอ ไม่น่าเปิดประตูไว้เลยวะผมว่ามุมไม่ค่อยดีว่ะปิดก่อนแล้วกัน แต่ตอนแรกเราได้ยินเสียงเคาะประตูนะเอาจริง ลั่นๆเลยอะ ตั้งใจทำงานต่อนะครับ ยืนหยัดเพื่อใครเหรอ หนึ่งนี่คืออะไรอะ ส้มสูงระดับโลกคืออะไรวะ แล้วก็ทำเนียบขาวนะครับแล้วก็ องค์กรมนุษยธรรมโลก แล้วก็ เกี่ยวกับ รักโลกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วกันยืนหยัดเพื่อใคร มนุษยธรรมโลกแล้วกันอ้าว ตึ๊ดนี่คือถูกหรือไม่ถูกวะเนี่ย เราจะทำยังไง ให้ หลับได้มากขึ้นเนาะ อ๋อวิธีการหลับให้มากขึ้น นอน8 ชั่วโมงก็ไม่ได้มากขึ้น มีตอบไม่นอนเลยแล้วก็ ลดความเครียดนะครับข้อ2แล้วก็จัดการความกังวล ลดความเครียดผมว่าเป็นไปไม่ได้วะเราจะลดความเครียดยังไงวะผมว่าจัดการแล้วกัน จัดการความกังวลอะไรเงี้ยเอ้า ถูกปะวะ โอในทางการวิทยาศาสตร์เนี่ยย่อมาจากอะไร ใช่ไหม โอนี่ออกซิเจนปะ CO 2ไฮโดรเจน O ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนไม่น่าใช่ออกซิเจนมั้งอุ้ย โอเคนี่แม่งไม่ตลกละใครแม่งเคาะประตูบ้านกูอีกแล้ววะเนี่ย เชี่ยตกใจหมด กำลังรับสมองไปยอมปัญญาเอ้ยลิ้นพันพูดอะไรวะเนี่ย ใครวะ ไอ้เหี้ย ทำไมบ้านกูเนี่ยขยันปิดไฟมีระบบแบบว่าประหยัดพลังงานเหรอ ไม่ตลกเลยวะ ก็ขยันเคาะประตูกูก็ขยันลงมาดูซะด้วย โอ้โห เปิดไฟไว้มันก็ไม่มีผลแรงแล้วนะไม่ไหวแล้วเว้ย อุ้ย ถุงอะไรอ่ะ ใครอะไรมาวางวะ เฮ้ย มันขยับหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดี ถุงมาได้ไงวะ ไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่ามีคนกำลังแกล้งเรานะครับ ชิบหายละดูดิบ้านมันจับยุยี่หมดเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยมันน่ากลัวตรงเราไม่มีอะไรนะไม่เจออะไรแต่ว่าของแบบเริ่ม เตะเทะแล้ว มันซ่อนอยู่ตรงไหนปะวะแล้วถังขยะมาอยู่ในบ้านอ่ะ แม่งมีคนแกล้งเราจริงเว้ย บอกเลยไม่ตลก กูไม่ขำด้วย เฮ้ย ดูดิ มันมาแกล้งเราจริงๆนะครับ อยู่ดูฝั่งโน้นดิ คือตอนนี้เฟอร์นิเจอร์แม่งแบบว่า มั่วต้วยหมดแล้วอะ เดี๋ยวมันเข้าประตูนี้หรือเปล่าวะ บ้านเราก็มีประตู2ประตูซะด้วยดิ โดนละโดนเล่นแล้วโดนเด็กเหี้ยเล่นละ หรือว่าไอ้สามตัวนั้นในห้องวะ แม่งขยับได้ไหมเนี่ย อันแน่ทำนิ่งทำนิ่ง ไม่ไหวจริงคุณผู้ชมคอยดูต้องเปิดไฟไว้นะทั่วบ้านนะประเด็นอะ กับอุ้ย ชื่ออะไร เฮ้ย เสียงจากห้องนั้นปะ หรือห้องน้ำ กูต้องไปดูปะ ไม่ได้ไม่ต้องดูหน่อยต้องเช็คต้องเช็คหน่อยส่งรปภ ห้องนี้แน่นอนเลยอะ มึงสามตัวใครขยับวะ เดี๋ยวกูรู้เลย หล่อนนะหรือเราหล่อนนะ ไม่ต้องทำงานแล้วบ้างวันนี้ เอาซะหน่อย อะไรที่เรียกว่าอะไรอ่ะมี ขนาดที่เล็กที่สุด โอ้โหทำไมคำตอบมันแบบว่าไอ้คำถามมันแบบว่ายากขนาดนี้วะ คนทำเกมนี่จบวิทยาศาสตร์มาหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ smallest unit of life คือ ในสี่อันนี้อันไหนอายุสั้นสุดปะ เอ้ยเดี๋ยวผมเข้าใจไม่มั่นใจมั่วแล้วกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะตอมเอ้ยหรือเซลล์วะ อะตอมกับเซลล์ไหนอะตอมมันใหญ่กว่าเซลล์มั้ง ใครหายใจวะ อื้อหือปากเหม็นมาก อื้อหือเอาดี เหมือนมีใครหายใจอยู่ข้างหลังเราอะ คำถามมึงแบบยากจัดอะไรเกี่ยวกับทองเนี่ยนะครับ เหมือนเป็นส่วนผสมทางเคมีอะไรอย่างมั้งไม่รู้อะ GA มั้ง อ๋อถ้าเป็นเสียงแบบนี้คือผิดเหรอ เฮ้ยผมตอบถูกด้วยเหรอวะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดเหรอ ออก้าออก้าผมไม่รู้จักอะหน้าตาเป็นไงอะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปผู้ชมแล้วกันนะว่ามันหน้าตาเป็นไง อันนี้ยีราฟอันนี้วาฬ วาฬสีน้ำเงิน แล้วก็ช้างผมว่าวาฬปะ เด้ถูกผู้ชมฟังจากเสียง มีใคร ที่อยู่หน้าประตูไอ้เชี่ยคำถามแปลกๆอะไรนี้ แล้วก็มันก็ถามว่าใครใครหมดเลยนะครับกูจะไปรู้ไหมล่ะเว้ย เว้ย ไอ้เหี้ยพี่มายืนแต่เมื่อไหร่ครับ ไม่ให้สู้ไม่เสียงแต่ว่าปากเหม็นมากเลยอ่ะ ออกไปจากบ้านกู อุ้ยเหี้ยตัวเริ่มเลยว่ะเฮ้ย กูโดนแล้ว นี่คือมันไปยืนหายใจนานมากเลยนะ แล้วก็มีมารยาทอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นเราทำงานก็ไม่ได้รบกวนอะไร แต่ยืนแบบนี้กูไม่สบายใจเลย มึงเหรอคนที่เคาะประตูกูเนี่ย เฮ้ยเอ้ย เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ย ทำไม layer บ้านเปลี่ยน มองทะลุกำแพงให้ด้วยวะ สุดจัด เสียงอะไรอะอุ้ย เสียงอะไรครับ งงงกับประตูบ้านวะ ฟิลไปอยู่ในป่าตอนเนี้ย มืดจัด ผมมองแล้วไม่เห็นเลยล้อกำแพงก็เฮ้ย บ้าเอ้ย นี่ฉันฝันไปแล้วเนี่ยไอ้ฝันคืออะไรฝันไปแล้วเนี่ย ดีเสียงก็เพี้ยน แล้วเสียงอะไรจีจีครับ ต้องทำงานต่อไหมอะ ไม่ต้องแล้วล่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้ ฉันจำไม่ได้เลยว่า ทีวีเปิดอยู่ เอาเสียงทีวีเหรอเนี่ย หรือไม่ใช่เลยอะ แต่ว่าเราก็เละเทะเหมือนเดิม กูปิดประตูห้องน้ำไปแล้วไม่ใช่หรอวะ เสียงทีวีเหรอทำไมรู้สึกมันไม่ใช่เสียงทีวี สามตัวนี้ไม่ได้ เสียงมันอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างปะ หรือข้างบน ห้องนี้ไม่มีทีวีด้วยมั้ยเอามาปิดห้อง ลืมปิดทีวีได้ยังไงวะ อ๋อนู่นห้องนู้นห้องนู้น ฉันจะต้องมันปิดทีวี เรียบร้อยแล้ว ฉันต้องการจะนอนแต่ว่า ฉันรู้สึกไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อ่ะ งั้นฉันทำงานเพื่อฆ่าเวลาไปแล้วกัน จะดีเหรอ อดหลับอดนอนไม่ดีนะคุณผู้ชมครับ การไม่ได้นอนนี่ผมถือว่าแย่สุดละในชีวิต พอกับการไม่ได้กินอะไรอะไรเงี้ยกินน้ำกินเอ้ยไม่ได้กินน้ำกินข้าวก็แย่เหมือนกันตายได้เหมือนกัน แต่นอนเนี่ยทรมานเหมือนกันครับแบบว่า มันสมองมันเบลออ่ะ เมื่อเธอบอกว่าเลิกกันนะเอาง่ายๆ <laughs> ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเบลอจริงสมองเบลอจริงแล้วมันแบบว่าหนักอ่ะ นี่คุณล็อกประตูหรือยัง ประตูไหนอะ ยังไม่ได้ล็อกสักประตูเลย ยังไม่ได้ล็อกเลยครับผม นี่คุณล็อกหน้าต่างหรือยัง หน้าต่างมาล็อกได้ด้วยเหรอวะ อ๋อยังครับลืม อุ้ย นี่คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ คนเดียวก็ได้ นี่คุณกำลังอยู่ในห้องนอนหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม แต่ไม่มีให้ตอบ กูตอบใช่แล้วกัน ฉันเจอแกแล้ว เฮ้ย เจอในไหน มีให้เราเช็ค อ๋อ เช็ค the living room เช็คห้องนั่งเล่น ข้างล่างเหรอ ที่เราไปปิดทีวีปะ โห แล้วอะไรแตกไม่รู้ว่าหลอดไฟแตกเหรอ เชี่ยระวังหลัง เสียวหลังจัด ไฟฉายกูสาบานว่าเปิดแล้วนะ เปลี่ยนไฟฉายเถอะเอาจริงๆ ไอ้สามตัวนั้นมันก็ไม่รู้มันออกมาวิ่งเล่นแล้วหรือเปล่าด้วย อ๋อ ไฟไม่ได้ดับเลย ทำไมเสียงอะไรแตกๆวะ มองผ่านร่องไปก่อนนะครับ ไม่มีวะ แต่ผมได้ยินเสียงใครหายใจ สามตัวนี้ยังอยู่ดี ผมก็อุ่นใจ นิดเดียวนะ มีคนหายใจจริงคุณผู้ชม ลมหายใจหอมสดชื่นอะ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงทีวีเว้ย โอ้โห ไปยืนดูทีวี แล้วเพิ่งปิดไปเมื่อกี้ พี่ครับ ซ่อมทีวีเหรอครับ ฮะ โว้ย เชี่ย เชี่ยอะไรวะ พูดว่าอะไรวะ แปลไม่ทัน แต่พูดเหมือนกัน แกจะทำ เอ้ย เปิดตาอะไรสักอย่างนั่นแหละ เปิดตาเปิดตูดอะ โอ้โห แล้วเยอะบ้านกู เก้าอี้เยอะเชีย เหมือนติดลูปแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย นั่นอะไรอะ เสียงจี้ บ้านมีวิทยุด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้เลย ชื่ออะไรครับเนี่ย มือเหมือนแท่นบูชาคืออะไรวะ เอ้าแล้วข้างนอกแดงเถือก คืออะไรวะเนี่ย ที่มันจะถึงตอนจบแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยจบแล้วล่ะกูสภาพแล้ว หุ้ย แม่งเอ้ยยืนทำอะไรอ่ะมองอะไรหน้าต่างวะ ไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้เนี่ยไม่รู้เลยอ่ะ ยืนทำอะไรครับพี่ สูงมากเลยนะตัวแบบโคตรน่ากลัวสูงจัดเลยผมว่า ดูจากระยะหน้าต่างแล้วนะ2 เมตรได้ไปละ มันจะเล่นหลังกูหรือเปล่าเนี่ย ปิดประตูก่อน การที่เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันแบบ หลอนได้ขนาดนี้นะ มันเหมือนจริงด้วยแหละ เนี่ยเตียงนอนนอนสักหน่อยปะล่ะ น่าจะนอนไม่หลับแล้วครับสวัสดี ผมต้องเดินไปไกลแค่ไหนนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้างนอกนี่คือยังแดงไม่หยุด โอ้ย อะไรอ่ะ หุ่นเนาะ อุ้ยกล้ามแน่นเหลือเกิน ไม่ขยับได้ก็พอละ สบายใจ ยืนนิ่งๆไปนะ เดี๋ยวพี่เดินผ่านไปเองน้อง นี่บริการดด้วยเฮ้ย อ้าว เปิดประตูหน่อยครับผม เฮ้ย เปิดประตูล็อกแล้วครับ โอ้โหไอ้เหี้ย อะไรกุญแจเหรอครับขอบคุณมากเลยครับว่าไม่ใช่นี่ อะไรอ่ะ ขอบคุณมากนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เก่งและทางยาวๆแบบนี้ เฮ้ยกลับมาห้องนอนดิ เฮ้ย ห้องนอนที่เต็มไปด้วยหน้าต่างโคตรแดง ทำอะไรให้ผมทำอะไรนอนเหรอ อ๋อโอเคนอนนอนซะหน่อยเฮ้ย มุมกล้องแบบว่า ไม่มีครับคิดมากไปเอง แล้วจบกันแบบนี้ เราได้นอนหลับฝันดีหรือเปล่าเนี่ย ในที่สุดกิลเบิร์ตก็ได้ หลับไปพร้อมกับฝันร้ายในช่วงเช้านะครับเอ้ยไป หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับฝันร้ายอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในช่วงเช้าเนี่ยเขาก็บ่นเกี่ยวกับ ประสบการณ์การฝันของเมื่อคืนอะไรประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตื่นมานะครับแล้วก็พบกับว่าไม่มี เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการบุกรุกบ้านหรือว่าเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติแปลกๆอะไรนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเราก็เหมือนจะไปพูดกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า เราเนี่ยแค่แบบบ้าหรือไม่ก็เพราะว่า นอนไม่พอนะครับก็เลยเห็นแบบ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับโอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับก็จบแล้วสำหรับเกม Are You Awake นะครับคุณกำลังตื่นอยู่หรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาการคนที่นอนไม่พอมันก็เป็นไปได้แหละการที่เราแบบเห็นภาพหลอนหรือแบบหลอนเสียงแล้วหลอนอะไรไปเองอะไรเงี้ยถ้านอนไม่มากเอ้ยแบบไม่พอแบบหลายๆวันติดต่อกันผมว่าเป็นไปได้นะจริงก็สำหรับผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เกมหน้านะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยวัวครับ